บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิฟะมันตะบิฮุมอิลายามิดดีน อัลลอฮุมมะลาอิลมะละนาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับ บุคคลสำคัญในวันนี้นั้น เป็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง ที่หัวใจนั้นแกร่งเหมือนกับหิน แต่เมื่ออิสลามเข้าไปอยู่ในหัวใจของท่านแล้ว ความอ่อนไหว ทำให้ท่านนั้น รู้สึกว่าจะ ยอมถูกแม้กระทั่งพี่ชายหลอก พี่น้องครับ บุคคลสำคัญในวันนี้ซอฮาบะห์ท่านนี้ชื่อว่า อิยาส อิบนุลอบีรอบีอะห์ พี่น้องอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อคนคนนี้ซอฮาบะห์ท่านนี้ เพราะว่า ไม่ค่อยมีใครเอามาเล่าให้ฟัง แต่ผมไปเจอมาก็เลยเอามาเล่าให้พี่น้องฟัง ถึงความอดทน ต่อการทดสอบ แล้วก็จบชีวิต ในสภาพที่เป็น วีรบุรุษ ต่อสู้ปกป้องอิสลาม อิยาดอิบนุลอบีรอบีอะห์เขาคือใคร เขาคือซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง เขามีเครือญาติมีสายสัมพันธ์ กับศัตรูของอิสลามที่ชื่อว่าอบูยะฮัล อัมอิบนุลฮิชาม เราจะมาปะติดปะต่อระหว่างคนสองคนนี้ได้อย่างไร ตามประวัติศาสตร์ได้เล่าเอาไว้ว่า อิยาดอิบนุลอบีรอบีอะห์ แม่ของท่านชื่อว่าอัสมา บินตีมุคอริบะ อัสมาบินตีมุคอริบะ เมื่อตอนที่แล้วผมได้เล่าให้พี่น้องฟังหรือบุคคลที่แล้วที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังก็คืออัมอิบนุลฮิชามอิบนุลบุกีรอ หรือ ฉายาท่านคืออบูฮักัม แต่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เปลี่ยนฉายาเขาเป็นอบูยะฮัล อันเนื่องมาจากว่า เขาเป็นคนที่ อัลลอฮ์สาปแช่ง เขาเป็นคนที่ฆ่าผู้หญิง ชรา ที่กล่าวกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ และผู้หญิงคนนี้ก็ตายชะฮีด ผู้หญิงคนนี้เป็นไซยิดะตุชะฮีดะห์ เป็นผู้หญิงคนแรกที่ตายเพื่อปกป้องอิสลามสุมัยยะห์บินติคิยาต อิยาสอิบนุรบีอะห์ เป็นลูกของอัสมาบินตี มุคอริบะห์ อัสมาบินตีมุคอริบะห์นั้นได้แต่งงานกับฮิชามอิบนุมุกีรอ ฮิชามอิบนุมุกีรอนั้นเป็นพ่อของอบูยะฮัน หลังจากที่ว่า ฮิชามบางรายงานบอกว่าฮิชามอิบนุมุกีรอนั้นเสียชีวิตลง บางรายงานก็บอกว่าฮิชามอิบนุมุกีรอนั้นหย่าภรรยาของเขาที่ชื่อว่าอัสมาบินติมุคอริบะ อัสมาบินติมุคอริบะนั้นหลังจากที่สามีจะเป็นหย่าหรือว่าตายจาก นางก็หมดอิดานางก็ได้แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอับดุลลอฮ์อิบนุอบีรอบีอะห์ อับดุลลอฮ์อิบนุอบีรอบีอะห์นั้นก็เป็น บิดาของ อิยาสอิบนุอบีรอบีอะห์ ดังนั้น อิยาสอิบนุอบีรอบีอะห์นั้นจึงเป็น น้องชายของอบูยะฮันแม่เดียวกัน ก็หมายความว่าคนละพ่อแต่แม่เดียวกัน พี่น้องมองออก ตามผมทันไหมครับ สรุปแล้วคืออิยาสอิบนิอบีรอบีอะห์ นั้นเป็นน้องชายของอบูยะฮัน ก็หมายความว่าทั้งสองนั้นเป็นเครือญาติกันเลย คนละพ่อแต่แม่เดียวกัน แต่ว่า คนละฝากันเลย หมายความว่า คนหนึ่งเป็นผู้ศรัทธา อีกคนหนึ่งเป็นผู้ปฏิเสธ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นทั้งสองก็คือเครือญาติและก็เครือญาติใกล้ชิดด้วย ไม่ใช่เครือญาติที่ไกลกันไปอบูยะฮันผู้เป็นพี่ชาย ทำอะไรกับน้องชาย แม่เดียวกันกับเขา รายละเอียดตรงนี้นั้นเดี๋ยวผมจะค่อยนำเสนอพี่น้องแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น อิสลามนั้นพูดไว้ถึงเรื่องเครือญาติยังไง โดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะครับ คนส่วนใหญ่นั้น ไม่รู้ญาติตัวเองด้วย ไม่รู้เลยว่าคนที่กำลังคุยอยู่เนี่ยเขาคือญาติของเรา หรือเรานั้นคือญาติของเขา นะครับก็เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่รู้จักเขา อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่อยากจะรู้จักเขา หรืออาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีใครแนะนำให้เรารู้จักเครือญาติของเรา ความผิดอันนี้นั้น มันก็อาจจะบ่งบอกถึงว่าผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่นั้นไม่ได้แนะนำลูกๆหลานๆนั้นให้รู้จักว่านี่ญาติเรานะนี่ญาติเรานะนี่สายตระกูลเรานะนี่ครอบครัวเรานะนี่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  เพราะสังคมปัจจุบันนี้ พี่น้องครับปัจจุบันนี้วันอีดมาถึง เราก็ไม่มีเวลาที่จะไปพบปะญาติพี่น้องของเรา วันอีดมาถึง เราก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องการไปมาหาสู่กับเครือญาติ ครอบครัวของเรามันจึงแคบลง แคบลงเหลือแค่พ่อแม่ลูกๆเท่านั้นเอง จะไกลออกไปสักนิดนึงก็ลูกผู้พี่ลูกผู้น้อง ซึ่งมันตรงข้ามกับหลักการคำสอนของอิสลามที่ใช้ให้เรานั้นติดต่อเครือญาติ ทำความสัมพันธ์กับเครือญาติ ทำดีกับเครือญาติ เรื่องราวของเครือญาติในอิสลามนั้นได้พูดไว้เยอะแยะนะครับ สาเหตุที่ทำให้เรานั้นไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กับเครือญาติอาจจะเป็นเพราะว่ายุ่งกับการแสวงหาริสกี ยุ่งกับการงาน จนลืมไปว่าการติดต่อเครือญาตินั้นเป็นอิบาดะห์ชนิดหนึ่ง และเป็นอิบาดะห์ที่สำคัญด้วย ในการเป็นอยู่ของความเป็นมุสลิม ปัจจุบันนี้นะครับพี่น้อง คนหลายต่อหลายคน เลือกคบเฉพาะคนที่รู้จัก เลือกคบเฉพาะคนที่พูดคุยกันได้ แล้วก็จะตัดความสัมพันธ์กับคนที่ตัดความสัมพันธ์ จะทำดีเฉพาะคนที่ทำดีกับเรา ซึ่งตรงกันข้ามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นใช้ให้เรานั้นเชื่อมสัมพันธ์กับคนที่ตัดสัมพันธ์ และท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ใช้ให้เราเป็นแบบอย่างให้กับเราว่าให้เชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ารายงานโดยอัมอิบนุลอาส อัมอิบนุลอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุ บอกว่าอันนะรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่า ไลสวาซิรุบินมุกาฟียะวะลากินันวาซิรุอัลลซีกูติอัตรอฮิมะฮูวะวะซอละฮา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่าการติดต่อเครือญาตินั้นไม่ใช่ว่าการที่เรานั้นทำดีกับเขาเขาทำดีกับเรา เขาทำดีกับเราเราทำดีกับเขาอันนั้นมันแคบไป ถามว่าผิดไม่ผิดถูกครับ ถามว่าผิดไม่ผิดถูกครับ เขาทำดีกับเราเราก็ทำดีกับเขา อันนี้มันแน่นอนเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องการตอบแทนบุญคุณ แต่ว่าการติดต่อเครือญาติที่แท้จริงก็คือวะลากินนะวาซิละละซีกุติอัตรอฮิมะฮู วะวะซอละฮะก็คือก็คนที่ว่า คนที่ติดต่อเครือญาติที่แท้จริงก็คือคนที่ ติดต่อสัมพันธ์สารสัมพันธ์กับคนที่ตัดความสัมพันธ์กับเรา หลายต่อหลายคนเข้าใจว่าการติดต่อเครือญาติก็คือทำดีกับเครือญาติเท่านั้น ในบรรดาเครือญาตินั้นก็มีทั้งติดต่อสัมพันธ์กับเราและก็ตัดความสัมพันธ์กับเรา ที่จะให้ได้ครบสูตรหรือครบเงื่อนไขของการติดต่อเครือญาติก็คือทำดีกับคนที่ทำดีกับเราอันนั้นถูกต้องแล้วครับ แต่จะให้ดีกว่านั้นก็คือสารสัมพันธ์กับคนที่ตัดความสัมพันธ์กับเรา ไม่คุยกับเราไม่พูดกับเราไม่ไปมาหาสู่กับเราไม่เคยทำดีกับเรา แต่อิสลามใช้ให้เรานั้นเริ่มก่อน ใช้ให้เรานั้นทำก่อน นะครับมีชายคนหนึ่งไปหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ ฉันมีญาติคนหนึ่ง ฉันพยายามทำดีกับเขา ฉันพยายามสานสัมพันธ์กับเขา แต่ว่าเขาตอบโต้กับฉันในสิ่งที่ไม่ดี จะเป็นคำพูด หรือการกระทำก็ตาม นี่ครั้งที่หนึ่ง เสร็จแล้วฉันก็ยังไม่หยุด ฉันก็พยายามติดต่อเชื่อมสัมพันธ์พยายามนะครับพยายามอีกหาวิธีทางต่างๆที่จะเชื่อมสัมพันธ์กับเขา ในขณะเดียวกันเขาก็ตอบโต้ โต้ตอบกับฉัน ในสิ่งที่ไม่ดี แต่ฉันก็ยังไม่ลดละ ฉันก็พยายามอดทนที่จะเชื่อมความสัมพันธ์กับเขา แต่ผลที่ตามมาก็คือเขานั้น ตอบโต้ กลับมาหาฉันในสิ่งที่ไม่ดีฉันพยายามทำถึงสามครั้งสามคราวแล้ว ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่าหากท่านทำอย่างที่ท่านพูด หากท่านทำอย่างที่ท่านบอก ขอให้รู้ด้วยว่า ท่านนั้นกำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็คอยรอคอยรางวัลที่อัลลอฮ์นั้นจะตอบแทนหรือรอคอยการช่วยเหลือ จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เปรียบเปรยคนที่ ไม่ยอมติดต่อสายสัมพันธ์ หรือไม่ยอมที่จะ ติดต่อสายสัมพันธ์นั้นน่ะเหมือนกับเขาว่าเขากำลังกลืนกินขี้เถ้าร้อนๆ เข้ามาในตัวของเขา พี่น้องก็ลองคิดดูด้วยว่า เราทำดีกับเขาแต่ผลที่ได้รับมาก็คือเป็นลบเป็นด้านลบคือไม่ยอมมีใครอยากจะติดต่อกับเราเราก็พยายามทำดีกับเขาทำแล้วทำเล่าทำแล้วทำเล่าแต่ผลที่ตามมาก็คือ ไม่ได้ดีนบีบอกว่าคนที่ทำอย่างนี้กับท่านเนี่ยนะ เขานั้นเปรียบเสมือนว่ากำลังกินขี้เถ้าไฟร้อนๆอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญสำคัญอย่างมากเป็นอิบาดะห์ชนิดหนึ่ง ถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ให้เรานั้นติดต่อเครือญาติพูดถึงเรื่องความศรัทธาเอามาเปรียบเปรยกับเรื่องการศรัทธาเลยนะครับ โดยที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่า มันกานะยุมินุบิลลาห์ผู้ใดที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ วันเยามิลอาคิรแล้วก็ศรัทธาต่อวันสิ้นโลกวันแห่งการตอบแทน ฟันยาซิรุรอฮิมะฮูดังนั้นจงติดต่อเครือญาติ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะเอาเครือญาติมาเกี่ยวโยงกับการศรัทธาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อวันกิยามะฮ์ และทำไงต่อติดต่อเครือญาติในหะดีษต้นนี้เพราะฉะนั้น คำว่าเครือญาตินั้น เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเป็นอิบาดะห์ชนิดหนึ่งที่สำคัญมากๆและก็การติดต่อเครือญาตินั้น เขาแสดงออกด้วยการยังไงครับ ก็คือการแสดงออกด้วยคำพูดหรือการกระทำคำพูดในที่นี้ก็คือทักทายถามไถ่ มีอะไรบ้างไหมที่จะให้การช่วยเหลือ ทักทายถามไถ่ ถึงสุขภาพครอบครัวมีอะไรที่จะให้การช่วยเหลือบ้างไหม แล้วก็แสดงออกด้วยกับ การกระทำ ถ้าหากว่าเครือญาตินั้น อยู่ในสภาพที่ว่าย่ำแย่หรือตกระกำลำบาก ญาตินั้นจะต้องเข้าไปดูแลเข้าไปช่วยเหลือ ถามถ่ายในที่นี้ก็คือคำพูดที่ว่า คำพูดที่ดีๆ ให้กำลังใจตักเตือนกันสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาเรียกว่าคำพูดที่ดีๆ ส่วนการกระทำก็คือ หยิบยื่น หยิบยื่นของเล็กๆน้อยๆ ถ้าหากเราทำได้ในบางครั้งบางคราว ข้อที่สามก็คือไปมาหาสู่กัน เยี่ยมเยียนกันและกัน ถามถ่ายทุกสุขถามถ่ายความเป็นอยู่ซึ่งกันและกันนี่คือการแสดงออกถึงการติดต่อเครือญาติ ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทำเป็นแบบอย่างหนึ่ง ด้วยคำพูดแสดงออกด้วยคำพูด สองแสดงออกด้วยการปฏิบัติหรือการกระทำ สามการไปมาหาสู่ แล้วข้อสุดท้ายก็คือดุอาให้กันและกันนี่คือการติดต่อเครือญาติ สิ่งต่างๆเหล่านี้อิสลามสอนเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี แต่ปัจจุบันนี้ หลักธรรมคำสอนของอิสลามก็ยังถูกเอามาพูดเอามาบอกกัน แต่ว่าการปฏิบัตินั้น มันลิบหลี่ลงลิบหลี่ลง มันเป็นการแสดงออกให้รู้ว่าอีหม่านของคนเรานั้น มันถอยลงไปเรื่อยๆถอยลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการที่จะเพิ่มอีหม่านให้มากขึ้นเราก็จะต้องเข้าใกล้ศาสนาของอัลลอฮ์แล้วก็นำเอาศาสนาของอัลลอฮ์ เอามาใช้เอามาปฏิบัติเป็นหน้าที่ของคนทุกๆคนที่จะต้องทำและก็ปฏิบัติเพราะฉะนั้นการติดต่อเครือญาตินั้นเป็นอิบาดะห์ชนิดหนึ่งแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่อิสลามสอนเรา นะครับการติดต่อเครือญาตินั้นเป็นการสร้างความรัก การติดต่อเครือญาตินั้นเป็นการสร้างความสามัคคี การติดต่อเครือญาตินั้นเป็นการสร้างสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นระหว่างคนในเครือญาติแล้วก็เป็นการบ่งบอกว่าอิสลามสอนเรื่องเครือญาติเรื่องการให้เกียรติซึ่งเครือญาตินะครับ พี่น้องครับ ในเมื่อคำสั่งใช้มี วิธีการมี ผลบุญมี และถ้าหากคนฝ่าฝืนคนที่หินหลังให้ล่ะครับ โทษทันของคนที่ตัดเครือญาตินั้นน่ะ ตัดความสัมพันธ์ทางด้านเครือญาตินั้นน่ะอิสลามพูดไว้ว่าอย่างไรนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวในซูเราะตุลมุฮัมมัด โดยที่อัลลอฮฺได้กล่าวว่าฟะฮัลอาชัยตุม อันตะวัลไลตุม อันตุฟซิดูฟิลอัร วะตุกอติอูอัรฮามะกุมอูลาอิกัลลซีนะ ละอานะฮุมุลลอฮุ ฟะอาซัมมะฮุมวะอะมาอับซอรฮุม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่าพวกท่าน อย่าได้คิดหรืออย่าได้หวังกันว่าหากพวกเจ้าผินหลัง ให้กับการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ หรือว่า ตุฟซีดูฟิลอาร์หรือสร้างความเสื่อมเสียให้บนหน้าพื้นแผ่นดินของอัลลอฮ์ วะตุกอติอู อารฮามะกุมและก็ตัดความสัมพันธ์กับเครือญาติของพวกเจ้า ในอายะนี้อัลลอฮ์พูดไปถึงสามเรื่องเรื่องที่หนึ่ง ผินหลังให้กับการศรัทธา สองสร้างความเสื่อมเสียบนหน้าพื้นแผ่นดินของอัลลอฮ์ สาม ตัดเครือญาติตัดความสัมพันธ์กับเครือญาติ อัลลอฮ์ได้กล่าวต่อไปว่าอูลาอิกัลละดีพวกเขาเหล่านี้ทั้งสามกลุ่มเนี่ยละอานาฮูมุลลอฮ์อัลลอฮ์ทรงสาปแช่งพวกเขาเหล่านั้น ฟะอาซัมมะฮุมวะอะมาอับซอรอฮุม อัลลอฮ์จะทำให้เขานั้นหูหนวก และอัลลอฮ์จะทำให้เขาตาบอด พี่น้องอาจจะเห็นว่าเอ๊ะก็คนตัดเครือญาติเขาก็หูเขาก็ไม่ได้หนวก ตาเขาก็ไม่ได้บอดเขาก็มองเห็นแต่ความหมายตรงนี้ก็คือหนึ่งอัลลอฮ์จะให้เขานั้นน่ะไม่ได้ยินฮิดายะห์ ไม่ได้ยินสัจธรรมแล้วก็มองไม่เห็นสัจธรรมนี่แหละครับคือการที่อัลลอฮ์นั้นทรงลงโทษลงทันกับคนประเภทเหล่านี้ ซึ่งในอายะนี้ได้พูดไปถึงเรื่องหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องเครือญาติอัลลอฮ์จะปิดหูปิดตาไม่ได้เห็นสัจธรรม ไม่ได้เห็นแสงสว่างไม่ได้เห็นหนทางที่จะนำไปสู่สวรรค์ นะครับนี่ก็คือ ผลโทษของการตัดเครือญาติ ถือว่าเป็นบาปใหญ่ชนิดหนึ่ง พี่น้องครับแล้วใครล่ะครับคือเครือญาติ เครือญาตินะเขานับตั้งแต่ตรงไหนไปตรงไหน เครือญาติในอิสลามก็คือ ไล่ไปตั้งแต่ ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา ลูกผู้พี่ลูกผู้น้อง ลูกหลานทั้งฝ่ายพ่อและก็ฝ่ายแม่อันนี้ถือว่าเป็นเครือญาติทั้งหมด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอีกตอนหนึ่งว่า วะอาติซิลกุรบาฮักกอฮู พวกท่านทั้งหลายจงให้สิทธิ์แก่ผู้ที่เป็นเครือญาติตามสิทธิ์ที่เขาจะได้รับ เครือญาตินั้นมีหลายระดับหนึ่งเครือญาติที่เป็นคนใกล้ชิดหนึ่งเครือญาตินั้นเป็นคนจนคนขัดสนหนึ่ง เครือญาตินั้นเป็นกำพร้ามากมายเหลือเกินสิ่งต่างๆเหล่านี้นะอยู่ในหมวดแต่ละหมวดนะครับ เราได้รู้แล้วว่าเครือญาตินั้นคือใครใครกันนั้นคือเครือญาติ ลองมาดูซิว่า บางคนก็อยากจะมีอายุที่ยืนยาวอยากจะมีริสกีเยอะแยะริสกีที่มีบารักัตมีแต่ความจำเริญมีและใช้ไม่หมดมีและใช้ไม่หมดมีและใช้ไม่หมดนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ มีทางหนึ่งที่จะทำให้เราได้รับสิ่งที่เราต้องการ ทรัพย์ที่มีบารักัต ทรัพย์ที่มีแต่ความจำเริญอายุขัยที่ยืนยาวอายุขัยที่มีบารักัตมีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นมาดูหะดีษของท่านอานัสบินมาลิกรายงานนะครับท่านอานัสบินมาลิกได้รายงานว่าจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันซัรรอฮูอายุบซิตะ ละฮูฟีริสกิฮิเอายุนซะอะละฮูฟีอัซริฮิฟัลยาซิรุรอฮิมะฮู ผู้ใดที่ต้องการที่จะมีริสกีที่มีบารักัต ริสกีเนี่ยมันมีอยู่แล้วครับพี่น้องอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงกำหนดมาแล้วแต่จะให้ริสกีนั้นมีบารักัตมีแต่ความจำเริญใช้แล้วมีคุณค่าใช้แล้วได้รับการตอบแทนใช้แล้วมีแต่เพิ่มพูนเนี่ยริสกีที่มีบารักัตเนี่ย นะครับ แล้วก็อยากจะมีอายุที่ยืนยาวอายุเยอะๆเพื่อที่จะทำอามันอิบาดะห์เพราะทุกคนนั้นหวังอยากจะมีอายุที่เยอะๆเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เตรียมเงินเตรียมทองเอาไว้รักษาเพื่อที่จะมีอายุเยอะบางคนเตรียมเงินเตรียมทองเอาไว้เก็บไว้รักษาแต่ก็ไม่ได้ใช้รักษาก็ได้เพราะอายันของเขาก็มาถึง เพราะเราไม่รู้อายัน แต่ว่าอายันที่มาถึงเนี่ยมันจะมีบารักัตก็คือหนึ่งทำสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ใช้เนี่ยอายุมันจะยืนยาวไปเอง บางคนเก็บเงินไว้เป็นสิบล้านเพื่อรักษาตัวเอง สุดท้ายไม่ได้ใช้ไอ้สิบล้านนั้นกลายเป็นมรดกตกทอดไปหาลูก นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะมีอายุยืนยาวทำไป ที่เหลือก็คือ มรดกของลูกๆทำไปบริจาคไปนะครับนบีบอกว่าไงอยากจะมีริสกีที่มีบารักัตอยากจะมีอายุที่ยืนยาวฟัลยะซิรอฮิมะฮูติดต่อเครือญาติทำดีกับเครือญาติทำให้เครือญาตินั้นมีความสุขทำให้เครือญาตินั้นมี กำลังใจทำให้เครือญาตินั้นได้รับความรัก ขอดุอาให้เครือญาติสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเพิ่มพูนริสกีบารักัตให้กับพี่น้องจะเพิ่มพูนอายุไขให้กับพี่น้องไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ นะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญของเครือญาตินั้นมากมายเหลือเกินซึ่งตรงกันข้ามกับอบูยะฮันที่ทำกับอียาสอิบนุรอบีอะห์เป็นคนละพ่อแต่แม่เดียวกันแต่เขาทำกับอียาสไว้อย่าง สุดที่จะบรรยายเราคงจะต้องมาติดตามในตอนต่อไปสำหรับวันนี้หมดเวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์